ค่ะตอนนี้นะคะพวกเราก็กำลังจะไปทำบุญแล้วก็ไปเที่ยวกันด้วยนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าพวกเราจะไปเที่ยวไหนกัน ตามมาเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะพวกเราก็พร้อมกันแล้วค่ะกำลังจะไปไหว้พระแล้วก็ไปเที่ยวกันด้วยนะคะ
อย่าลืมนะว่าด้านหลังคือ
นี่เพื่อนร่วมทริปค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็มาถึงกันที่วัดสระลงเรือกันแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ถามน้องอ้อมก่อนนะคะ วันนี้รู้สึกไงบ้างมาทำบุญ
มีความสุขค่ะ
อิ่มอกอิ่มใจเนาะ
ที่สุด
ที่สุด ตอนนี้มาถามพี่สาวนะคะ
ดีใจได้มาทำบุญต้นปีพศหกสิบสี่ได้มาวัดวัดแรกเลยนะ
ทำบุญ วัดแรกเลย
วัดแรกเลยอย่างเงี้ย
แม่ขึ้นมาทำไมลืมอะไร
ลืมรองเท้า
ลืมค่ะ คุณแม่ลืมรองเท้านะคะ
คิดว่าแม่ถอดไว้ข้างล่าง
ด้านบนสวยมากบรรยากาศดีมากเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปที่เรือกันค่ะก็คือว่าเรือสุพรรณหงส์ที่นี่นะคะก็ถือว่าเป็นเรือสุพรรณหงส์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงกันแล้วนะคะที่วัดสระลงเรือนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะทางวัดเนี่ยก็คือปิดการเข้าชมภายในเรือช่วงโควิดนะคะ ก็เลยแบบปิดไม่สามารถเข้าไปชมภายในเรือได้นะคะ ภายในเรือนะคะก็จะมีโบสถ์อยู่ด้านในแล้วก็จะมีพระพุทธรูปนะคะอยู่ด้านในนะคะ วันนี้ก็เลยแบบว่ามาก็คือได้ชมแต่ด้านนอกนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าบรรยากาศที่นี่ก็ถือเป็นบรรยากาศดีมากๆนะคะ แล้วก็ เรือนี่แบบสวยมากๆเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มที่สุดค่ะ ตอนนี้นะคะ พวกเราก็มานั่งพักกินข้าวกันตามอัธยาศัยค่ะ อ่างเปากินอะไรคะ
ฟังกินอะไรลูก
ไหนโชว์ดิหมูยอเป็นยังไง โชว์ซิอุ้ยหมูยอน่ากินมากๆเลย อร่อยไหมคะ
ต้องทิ้งลงอย่างนี้
ตอนนี้พวกเราก็กำลังจะเดินทางไปเที่ยวกันอีกที่หนึ่งค่ะ
วันนี้พวกเราเที่ยวจะไม่นอน
แต่น้ำไม่แกะหรอกกุ้งนะขี้เกียจแต่มันก็ดีตัวเล็กมันกิน
พี่ชายก็มุมหนึ่งหลานสาวก็มุมหนึ่งพี่สะใภ้ก็มุมหนึ่ง นะคะ คุณแม่ก็มุมหนึ่งค่ะ
สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ที่ชมคลิปจนจบนะคะ เอาไว้คราวหน้าส้มจะไปรีวิวที่เที่ยวที่ไหน หรือว่ารีวิวทำอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ